สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม BBGun Station นะครับผมสถานีสำหรับชาว bbgun นะครับผมนะฮะในสำหรับในคลิปนี้นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวปืนสุดล้ำในปีนี้เลยนะครับผมที่ใครๆก็รอคอย
ใช่
นะฮะนั่นก็คือปืน
Mark สิบแปด Mod หนึ่งนั่นเองครับผม
ครับผมของค่าย
โอ้โหค่ายนี้นี่ถือว่าเป็นอ่าชื่ออาจจะไม่คุ้นในโซนบ้านเรา ค่าย Specna Arms
ครับอ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่า Specna Arms นะครับผม
อ่า ใช่ ถ้าถ้าเป็นคนที่เหมือนแบบดูรีวิวของฝั่งฝรั่งฝั่งยุโรปอะไรเงี้ย จะเห็นจะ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 ได้ยินชื่อนี้บ่อย เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์จีน แต่ว่าเหมือนเขาไปตีตลาดทางยุโรปมากกว่า เขาไม่ได้ขายเอเชีย
อือฮึ
ซึ่งรู้สึกอันเนี้ยจะเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เอามาเข้ามาในเอเชีย
ก็คือ Specna Arms นี่คือเขาเป็นตีตลาดเฉพาะยุโรปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ก่อนนั้นตีตลาดยุโรปอย่างเดียวเลย
อ๋อ แล้วปีนี้ก็คือเข้ามาตีตลาดฝั่งเอเชียบ้าง
ต้องครับผม
อือหือ
บอกเลยว่าการเข้ามาของมันนี่คือแบบ
โอ้โห
วงการมือสองสั่นสะเทือนแน่นอน
แล้วก็วงการ bbgun นี่ก็สั่นสะเทือนอีกเช่นกันครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่โคตรล้ำเลยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ ราคากับความจัดเต็มของมันอ่ะแบบยอดอ่ะ
โอเคอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับผมว่ามันล้ำสำหรับในปีนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับอ่าเดี๋ยวเราพูดถึงเอ่อสเปคภายนอกเขาก่อนแล้วกันนะว่าวันนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเรามาขายเรื่องความสวยแล้วก็เรื่องความล้ำยุคของ
ใช่
bbgun ในสมัยนี้เลยนะ
ใช่
เออโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เอ่อสเปคภายนอกก่อนแล้วกันนะครับเริ่มกันที่รางเลยนะโอ้โหอันนี้นำเสนอเลย
ถูกต้อง
บอกเลยว่าเป็นราง
รางของ Daniel Defense
นะครับเป็นราง Picatinny ใช่ไหม
ใช่เออ
ลิขสิทธิ์แท้นะครับจาก
ใช่
Daniel Defense เลยนะฮะ
ใช่ แต่คนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันก็รางตรงปกตินี่พี่ทำไม
เออแล้วมันแตกต่างจากรางอื่นยังไง
เออ คือตัวเนี้ย Specna Arms อ่ะ ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก Daniel Defense
อืม
เท่ากับว่าทุกอย่างอ่ะ marking ทุกอย่างอ่ะ เป็นของแท้หมดเลย
อืม
แล้วก็ส่วนตัวนี่จะสิบอีกอีกที่หนึ่งก็คือเหมือนที่เห็นไปในต้นคลิป
อ่ามี marking นะครับของ Daniel Defense ด้วยนะฮะ
เห็นไหม อ่า คือทั้งตัวเป็นลิขสิทธิ์แท้หมดเลย
อ๋อ
นี่แหละ ความสวยของมัน สายสายสะสมนี่คือแบบ ต้องลุกตาลุกวาวแน่นอน
อืม แล้วก็อ่า body เนี่ย body ของเขาเป็น body พลาสติกหรือว่าโลหะ
เป็นโลหะครับ
โลหะ
ใช่โลหะ
อ่ารางชุดรางหน้าก็เป็นเป็นโลหะ
ก็เป็นโลหะเป็นโลหะทั้งตัว
โลหะทั้งตัวเลย
ใช่ใช่
นะครับ
มีพลาสติกแค่ที่รู้กันก็คือ grip magazine ท้ายเป็นพลาสติกแค่นั้น
อ่า อ่า อืม ท้ายเป็นทรงท้ายอะไร
ท้ายเครนท้ายเครนปกติใช่
ท้ายเครน ท้ายเครนก็ท้ายท้ายเครนนะครับผม
ท้ายเครน
ก็ทรงปกติของ Mark สิบแปดเขาเลย
ใช่ปกติของ Mark สิบแปดทั่วไป
นะครับ นะ ก็ทั้งปืนเนี่ย อ่า อันนี้อาจจะต้องบอกก่อนนะครับ dot grip มือ silencer อันนี้เราซื้อแยกนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แถมมากับตัวตัวกล่องเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้ไม่มาไม่มาใช่ แต่แต่แต่
อ่ะ
ที่แถมมาที่เจ๋งก็คือ สองแม็กนะครับ
เอ้ย ให้ทั้งสองแม็กเลยเหรอ
ในกล่องให้สองแม็กใช่เป็น mag stand สองแม็ก
แม็ก stand สองแม็กด้วย
ใช่แล้วดูแล้วดูความสวยงามของมัน
นะครับลวดลายผมว่าผมว่าค่อนข้างสวยงามเลย ไม่มีใครเหมือนด้วยนะ
ใช่
อืม ของ Specna Arms นะฮะ อืม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นได้แค่แม็กปั่นอันเดียว
เดียวแม็กปั่นอันเดียวอย่างมากหรือไม่ก็
เออ
mag stand อันเดียว
อันเดียว อืมโอ้ใช่เนาะ
แต่นี้ราคาไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นบอกเลยว่าไม่ถึงหมื่น
สองแม็ก
แต่ได้สองแม็กเดี๋ยวเรื่องราคาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะโอเค
สเปคภายในไหม
อ่า พูดถึงสเปคภายในกันต่อเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าล้ำมากนะฮะ
ใช่
อ่า พูดถึงระบบภายในก่อนเลยแล้วกัน
ตัวนี้ ตัวนี้ ภายในเขา ที่มันเจ๋งก็คือ
อ่า ที่เขาบอกว่าเจ๋งคือเจ๋งยังไง
ติดตั้ง ติดตั้งเกจ ติดตั้ง Gate Aster มาเลย
อ๋อ เออ
Gate Aster ทุกคนคงรู้จักกันดีนี่ ดูเป็นไกที่ใช้ได้เฉพาะ Gate Aster แล้วข้างในก็เป็น Gate Aster มาเลยจากโรงงานไม่ต้องแต่งเพิ่ม
อืม ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อบอร์ดไททันอะไรแล้ว
ใช่ไม่ต้องแต่งบอร์ดเลยทุกคนคงรู้อยู่ว่า อ่าคุณสมบัติของ Gate Aster เป็นยังไงอ่ะอาจจะไม่ถึงระดับไททันแต่ก็พอสู้กันได้ใช่
อ่า บอกเลยว่าสาย speed สายอะไรนะ สาย ซี คิว บีสาย speed คิวบีนี่
สายซี คิวบี สายสายแต่งไกให้แบบตามสนองนี้ตัวเองอ่ะคือแบบ
เออ
รักแน่นอน
เพราะว่า
แล้ว
อ่ะ
แล้วคือที่มันว้าวอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงราคานั่นแหละเดี๋ยวจะทำให้คุณว้าว
ใช่ แล้วก็ อ่า พูดถึงบอร์ดข้างในอ่ะ บอร์ด Gate Aster เนี่ยเขาปรับโหมดยิงได้ถึงกี่โหมดนะ
โอ้มีห้าหัวข้อหัวข้อย่อยอีกห้าลงไปเท่ากับยี่สิบห้า
ห้าหัวข้อ เท่ากับยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าหัวข้อ
เดี๋ยวนะ ทำไมมันเยอะจังอะ
นี่แหละ Aster แล้วแล้วที่เจ๋งคือ มันจะมีตัวเป็น ยู เอส บี Link ก็คือถ้าคุณต่อ ยู เอส บี คุณสามารถปรับได้ลึกกว่านี้อีก
หรอ
ปรับ sensitive ไกลปรับโอ้เยอะอะ คือทำเป็นอีกคลิปหนึ่งได้อะ
เออ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นนะครับผมวิธีการปรับเนี่ย ว่าโหมดปืนเนี่ยเขาปรับยังไงนะครับ ของตัวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ กดไลค์กดติดตามเข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย คลิปต่อไปเราจะทำรีวิวการเปลี่ยนโหมดของ Specna Arms Mark สิบแปด ตัวนี้นะครับ
อ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าถ้าให้มาทำในคลิปนี้คลิปเดียวบอกเลย
โอ้โห
ชั่วโมงหนึ่งก็
โอ้โห
ก็ไม่เสร็จอ่ะ
แล้วมันละเอียดจริงๆครับผมใช่
เออมันละเอียดมากนะครับถ้าเกิดใครได้เคยศึกษาของเจ้าปืนนี้นะครับ
แล้วอ่ะอันนี้ผมเป็นข้อติส่วนตัวของผมเลยนะสำหรับตัวนี้
อ่าอ่ามีข้อดีแล้วมันต้องมีข้อติบ้างนะครับ
ใช่ใช่มันต้องมีข้อติบ้างคือ
อืม
เห็นสีไหมครับตัวเนี้ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าสี Dark Earth ใช่ไหม
อืมใช่
อ่ะมันจะเป็นสีเดียวกันทั้งปืนแต่ แต่ด้วยความที่ตัว Mark สิบแปดอ่ะถ้าเราเห็นแบบตามตลาดเนี้ยพวกมารุอิพวกอะไรเงี้ยพวกมารุอิพวก อี เอ็ม ซี พวก จี เอช เค อย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลไหมใช่
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้อาจจะเป็นข้อข้อข้อติของใครหลายๆคนถ้าแบบเขาซีเรียสเรื่องสีอย่างนั้นผมก็ด้วยแล้วคนหนึ่งผมมองว่า
อืม
มันแปลก
อืมอืมใช่ผมก็มองว่ามันแปลกๆคือ
ๆใช่คือ
มันเหมือนแบบว่าอันนี้เป็นรางต้องบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่ามันเป็นรางรางโลหะ
ใช่
ทำจากโลหะแต่พอมาดูอย่างเงี้ยเหมือนพลาสติกไหม
อืม มันใช่มันเหมือนพลาสติกใช่คือสีมันดูไม่ดุอ่ะอ่ะเอาเอาข้อติเลยคือมันสีมันดูไม่ดุเท่าไหร่
เออ เออมันดูแบบ อืม ใช่ใช่เรื่องของสีแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อ่า แต่อย่างอื่นสวยครับผมให้ดูอีกที
อืมอย่างอื่นคือดีไซน์เขาสวยมาก
Daniel Defense
อืม
คือถ้าคุณจะเอาปืนไปแต่งให้มันเป็น Daniel Defense ทั้งกระบอกเงี้ยอ่ะคุณก็ไปเปลี่ยนแค่ พานท้ายเปลี่ยน grip เออเปลี่ยน pistol grip จบแล้วเป็น Daniel Defense เลย
เต็มตัวเลย
ต้อง
นะเพราะว่า Daniel Defense เขา มีแค่รางใช่ไหมลิขสิทธิ์เขา
ใช่
อืม
แล้วก็ตรงนี้ serial อ่ะจริงๆ serial ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันผมก็บอกเลยแต่อันนี้มันจะมี serial เฉพาะตัวปืนอีกอันหนึ่งซึ่งผมแกะออกไปแล้วเพราะว่ามันลอกเดี๋ยวมัน
ก็คือมี serial เฉพาะตัวปืนอีกทีหนึ่งนะครับผมคือ
เออ ใช่ ใช่คือทางยุโรปเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้เขาบอกคือเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะจริงๆในกล่องมันจะมีใบ
อ๋อ
cer มาให้ด้วยว่า
อืม
เป็นลิขสิทธิ์แท้
โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึง
วัสดุภายใน
นะครับ วัสดุภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกสูบเอยหัว nozzle เอยหัวกระบอกสูบเอย
อ่า อ่าโอเค
เฟืองเอยอ่ะเรามาพูดถึง
อ่ะ
เรื่องตรงส่วนของกระบอกสูบกันก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะทีละอย่างเลย
อ่ะ
หัวกระบอกสูบเป็นโลหะจากโรงงาน
โลหะ อลูมิเนียม ซี เอ็น ซีเลยทนๆเลย
ใช่ ใช่ Air Nozzle ก็เป็นโลหะเหมือนกันมี
นะ อ่า
O-ring หนึ่งชั้น
โอ้มี O-ring ด้วย
อ่า O-ring หนึ่งชั้น
ถือว่าถนอมถนอมปืนได้ดี
หัวหัวกระบอกสูบเป็นพลาสติก
อ่าหัวกระบอกสูบยังเป็นพลาสติกอยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่เป็นพลาสติกแต่ว่าตัวกระบอกสูบอ่ะเป็นฟันเหล็กสิบสี่ฟัน
อืม อ่าอ๋อแล้วก็คือลูกสูบเนี่ยก็คือเป็นฟันเหล็กเต็มเลยสิบสี่ฟัน
ใช่ เต็มสิบสี่ฟันใช่มีแค่อย่างเดียวที่เป็นพลาสติกคือหัวกระบอกหัวลูกสูบ
โอ้ ก็คือ อืมแต่ก็มันก็ไม่ได้แย่เนาะก็
ใช่ทำให้แต่เสียงมันเพราะข้อดีคือเสียงมันเพราะ
ใช่ใช่
ถ้าอยากไปอยากไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่อย่างเดียว
อืมก็คือหัวมัน
แค่นั้น ใช่แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือไก
นะครับ
เอ่อมีบอร์ด Gate Aster อยู่ข้างในแล้วก็เป็นไกเฉพาะของ
อ่า
Gate Aster อ่า
อืม ไกตรงเก้าสิบองศานะครับผมแล้วก็เฟืองเป็นเฟืองเฟืองเหล็กเลย
แล้วก็ ใช่ เฟืองเหล็กใช่เฟืองเหล็กเรียงชิมให้เราด้วยอืม
เรียงชิมมาให้เราด้วยนะ อืมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะเรียงชิมมาให้แล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ต้องไปจ้างช่างเรียง
ชิม ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างช่างไปเรียงชิมให้นะครับโอ้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสำหรับปืนนี้
ใช่ แล้วพูด ใช่แล้วพูดถึงท่อความยาวความยาวท่อก็คือ
เออความยาวท่อ
สองเจ็ดห้ามิลลิเมตรอ่ะแต่เขาเคลมมาว่าเป็นท่อหกจุดสาม ท่อหกจุดศูนย์สาม
คือ
ก็คือ
อ๋อ
ท่อที่แม่นอ่ะอ่ะเอาง่ายๆเป็นท่อที่แม่น มันจะมี หกจุดศูนย์สาม คือท่อท่อมาตรฐานของ airsoft ทั่วไปอ่ะ จะไม่ใช่ หกจุดศูนย์สาม
จะเป็นหกจุด
แต่เป็นท่อที่กว้างกว่านั้นซึ่งไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่
อาจจะประมาณหกจุดศูนย์สี่หรือศูนย์ห้าประมาณนั้น
อ่าแต่อันนี้ หกจุดศูนย์สาม เท่ากับว่าลูกอ่ะ
โอ้โหถือว่า อืม
มันจะวิ่งได้ตรงขึ้น
อืมถือว่าความแม่นยำนี่ให้เขาเลย
อ่าข้างในจัดเต็มมาก
ใช่ นะ
แล้วก็ มีข้อ อ่ะ มีอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนเหมือนกัน
เออใช่ใช่ อันนี้จากที่ผมลองลองเล่นตรงนี้ดูนะครับ
อ่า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 
ตรงนี้ โบว์
อ่า
ไม่ค้างนะฮะไม่ค้างโบว์ให้นะครับผมมันไม่เหมือนตัว
ไม่ค้าง
อี เอ็น ซี นะ อี เอ็นซี
ใช่เอซีค้างทุกตัวเลย
เขาจะค้างโบว์ให้ เออค้างทุกตัวแต่ตัวนี้เขาไม่ค้าง
อ่ะ แล้วก็อีกนิดนึง เรือน hop เป็นพลาสติกนะครับ
อ่าเรือน hop เป็นพลาสติก
เป็นโปรวินทรงพลาสติก
อ่าเรือน hop โปรวินพลาสติกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้เรือน
อ่า
hop
hop เหล็กอลูมิเนียมอ่าก็ไปเปลี่ยน
ดีๆเออเรือน hop โลหะ ก็ก็ไปเปลี่ยนเอา
ใช่แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้
นะฮะ เล่นได้คือ bb gun ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะส่วนใหญ่เรือน hop เขาเป็นพลาสติกทั้งนั้นแหละอืม
ใช่ ส่วนมากเขาเป็นพลาสติกอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบ
อืม
แตกหักง่ายอะไรขนาด
เออมันก็ไม่ได้แบบว่าสึกหรอง่ายก็คือมันเล่นได้ยาวๆอยู่แหละถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกเพราะคือข้างในท่อเขาดีอยู่แล้วเขารีดลมดีอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
อ่ะ แล้วก็พูดถึงราคาเลยไหม
อ่ะพูดถึงราคาเลยแล้วกันนะบางคนนี่
อยากรู้แล้วขนาดเนี้ย
อยากรู้แล้วหลายๆคนนี่อยากรู้แล้ว
ราคาเท่าไหร่ แล้วทำไมถึงสะเทือนวงการมือสอง
ว่า อ่า อ่ะเล่าสิเรา
ราคาตัวนี้ แปดพันห้าครับผม
บอกตรงๆเลยเหรอ
ตรงๆเลยแปดพันห้าเพราะว่าเป็นนี้มันเป็นราคาเกณฑ์ทุกร้านเลยใช่
แปดพันห้า อ๋อราคาราคาแบบนี้คือราคาเท่ากันทุกร้าน
ใช่ไปดูไปดูตามเว็บใช่ เป็น แปดพันห้า
อ๋อ โอเค แปดพันห้านะครับผมได้อะไรบ้าง
ใช่ และอย่างที่ผมบอกไปตรงต้นคลิปเลยเนี่ย
อ่าปืน
ปืนลิขสิทธิ์แท้
แม็ก แม็กสิทธิ์แท้ด้วย
ข้างในจัดเต็ม มีบอร์ดให้ด้วย
เออ
คือ อ่ะ มือสองอ่ะ ในกลุ่มอ่ะ หมื่นนะ หมื่นนิดๆเลยนะ
ฮะ
จริงๆใช่
ใช่เหรอ
คือปืนของของค่าย อี เอ็น ซี เลย
อ่า
คนขายเขาไปแต่งนู่นแต่งนี่มา
เออ
หมื่นนิดๆเลยนะครับ
เออแต่งบอร์ดเออใช่ใช่
แต่นี่ ใช่แค่บอร์ดอ่ะ
ผมเห็น เออผมเห็นคนคนเขาขายพวกมือสองใช่ไหมที่เขาแต่งบอร์ดอะบอร์ดไททันเอยบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่
คือเขาขายมือสองหลักหมื่นแต่นี่ได้
ใช่ ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนะครับแปดพันห้าได้บอร์ด
หมื่นมีทอนอ่ะ
อ่ามีทอนอ่ะได้บอร์ดได้บอร์ดมาได้ระบบบอร์ดมานะครับ
ได้บอร์ด ใช่ได้บอร์ด ได้ข้างในจัดเต็มลิขสิทธิ์แท้
เออ
สองแม็ก โห
อืม
ไม่ถึงหมื่น
โอ้แม่งโคตรสะเทือนวงการเลย
บอกแล้วถึงถึงได้บอกแล้วว่าสะเทือนวงการมือสองแน่นอน
นะครับถือว่าเป็นอีกปืนมือเอ้ย <laughs> ถือว่าเป็น
<laughs> อีกปืนอีกปืน
<laughs> โอเควันนี้รู้สึกเบลอๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเพิ่งไปเล่นมาโอ้โห
เพิ่งไปเล่นมา โอ้เนี่ยร้อนร้อนจัดเลย
วันนี้ร้อนมากก็ถือว่าเป็นอีกปืนสุดล้ำปืนหนึ่งเลย
ใช่
นะครับผมว่า
ถ้า
สำหรับปีนี้
ก็คือใช่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่อ่ะ แล้วมองหาปืนบีบีที่ราคาแบบ ไม่แรงเกินไปแล้วแบบสวยงามอย่างเงี้ยเออครบครันอ่ะไม่ต้องแต่งเพิ่ม
ไม่แรงไปแบบได้ครบครันเลยสวยงามด้วยอืม เออไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะอันเนี้ยบอกเลย
ใช่แนะนำเลยครับ Specna แล้วสองแม็กคุณอยู่ได้ยาวๆอยู่แล้ว
Specna Arms ใช่ แม็กสแตนสองแม็กไม่มีใครให้แล้วนะ
ใช่
นอกจาก Specna Arms เนี่ย
ต้อง ให้ดูอีกที
มาซูมดูกันใกล้ๆนะครับผมชมความสวยงามนะครับผมของลิขสิทธิ์ Daniel Defense นะครับ mk18 นะครับหรือว่า Mark สิบแปด Specna Arms นะครับ
อ่ะอ่ะก็นั่นแหละถ้าใครอยากรู้วิธีการปรับเกรดก็กดไลค์กดแชร์กัน
นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
ใช่คือมัน ใช่คือมันปรับได้ละเอียดจริง
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถทำในคลิปนี้คลิปเดียวได้จริงๆนะครับผมนะต้องทำคลิปแยกออกไปนะเพราะว่ามันละเอียดมากใช่มันเยอะเยอะมากนะฮะโอเคก็สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรจะโชว์แล้วเนาะ
ๆใช่ มันมันเยอะจริงๆใช่ ใช่ไม่มีอะไรโชว์แล้วโชว์ความสวยอย่างเดียว
นะครับ โชว์ความสวยความเท่ของมันอย่างเดียวนะครับผมลิขสิทธิ์แท้จาก Daniel Defense นะครับผม Specna Arms mk18 นะครับ
ใช่จัดจำหน่าย
โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับผมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปต่อไปรับรองว่าได้ดูแน่นอนนะครับผมการปรับเกรดนะครับของบอร์ด Aster นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ